เอาล่ะพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยเพิ่นว่าพิธีการสมมาหักเซ็กสิ้นบัดนี้เพิ่นเอิ้นว่าพิธีสอนนาคเด้อหมู่เจ้าจำไว้สู่ฟังเด้อบัดนี้เจ้านาคพัชระโยธาวงศ์คู่ชินจังนี่ล่ะพี่น้องพอพามก็สิได้สั่งสอนเจ้านาคชินจังให้สำนึกบุญคุณพ่อแม่สาธุเด้อเพิ่นว่าเพิ่นว่าพ่อแม่นี่นักเกิงผู้ผาเจ้านาคเอ้ยหาแนวสาแนวเซ้งแนวเต่งบ่มีใด เพิ่นว่าคุณพ่อแม่นี่ซ้ำหินหนักเหมือนถิ่มใส่น้ำจมหมิ่งบ่ฟู อันนี้ละลูกเมื่อเกิดได้ใหญ่มาเพิ่นว่าพ่อกับแม่นี่เป็นผู้ให้เออให้ชีวิตให้ความรู้อ่าแล้วก็ให้กำลังใจแก่ลูกแก่เต้าส่วนที่เลี้ยงได้ใหญ่มาแม่นว่าจังใดกะสางไทบ้านไทเมียงเพิ่นว่าจังใดกะลูกเฮาคือเก่าเพิ่นว่าผักซี่แม่กะว่าผักบัวล่ะเอ้ยเพิ่นว่าตะกัวแม่กะว่าทองคำเอาล่ะพ่อใหญ่แม่ใหญ่บัดนี้สิพาพี่น้องตั้งหลายพ่อใหญ่แม่ใหญ่ชาวบ้านหนองสังนี่ล่ะถอยย้อนหลังกลับไปในสมัยคู่ชินจังเล่าเกิดใหม่ๆอายุหกเดือนเออเกิดหกเดือนกับมาเลี้ยงยากแต่น้อว่าสั่นเออสัวสุยใหญ่ย่ามกลางคันกลางคืนก็ให้แอวกินนมบัดนี้มือนั่นผัดฝนตกแม่ใหญ่เอ้ยฝนผ้าอยู่ผัดเขามาเฮี้ยนกะเฮี้ยนห่างๆอีแม่เอ้ยมีแต่ฝาแกบตองอัดไว้บัดนี้ล้มพายุกับมาเจ้านาคชินจังเล่ากะตื่นเล่าผัดไห่ตื่นเสียงฝ่าห้องมาฟังเด้ออีพ่ออีแม่ว่าคุณแม่คุณยายของเจ้านาคชินจังนี่ล่ะสิกอมเล่านอนว่าจังใดให้ลูกเจ้านาคชินจังนี่ได้นอนหลับว่าจังใดฟังเอาเด้ออีแม่เอ้ย
เออ นอนเสียเถิดนอน อย่าเป็นทุกข์ นอนเด้อหล่ะเด้ออย่าห้องอย่าให้เด้อพ่อเอ้ย นอนเถิดลูกอย่าทุกข์ร้อนนอนหลับตา อย่าอาวรณ์เชื่อมานอนนะคนดี แม่ รักเจ้า คอยเอาใจ เหนื่อยเพียงไหน แม่ ไม่หนี แม่รักเจ้า เท่าชีวิตลูกคนดี ของมารดา แม่ลำบากรักที่สุด เป็นห่วงบุตร คอยรักษา เกี่ยวยาพ้น ฝนยาทาตั้งแต่ลูกยา ออกมาจากครรภ์ ไม่ชิมรส ของเผ็ดร้อนอดเอา ก่อนแม่ฟื้นกลั้นห่วงที่สุด บุตรในครันยอมอดกลั้น ทนละกรรม ของเผ็ดร้อนแม่ ไม่มองลูกในท้องจะมองคลำรักลูกตน ทนผ่อนตามทนหน้าดำครบเก้าเดือน บัดนี้แม่น่ะทนทองทุกเก้าเดือนวันกับบริยืนขึ้นกับบรินั่งเมียใหญ่เอ้ยผิดไปทั้งซ้ายกะย่านลูกย่านถือลูกผิดไปทั้งขวากะย่านถือลูกบัดนี้ครบเก้าเดือนแล้วแม่เอ้ยบัดนี้เพิ่นว่าความตายฝากอยู่บาบักเหย้า มาทอละมานแท้น้อเจ้าหน้ากินจังเอ้ยแม่มาขอดเจ้ายากแท้น้อ น้อยปอเอ้ย เก้าเดือนเศษแม่โศกสัน บทในคลานจะคอยเคลื่อนแม่หมุนมองเจ็บท้องเตือนลูกจะเคลื่อนแม่ควรครางหมอโรงพยาบาลนั่งยองยองมือคลำท้องจนกระทั่ง แม่ควรคลำรำพันครางหมดอาลังทอดอาลัย กว่าจะคลอดใจแทบขาดแสนวันวาดยกมือไหว้ ปวดท้องจัด แทบขาดใจ จะเกิดกายพ่อเอวกลมเกิดเป็นชายให้แม่กอดเลี้ยงจนหลอดไม่เลิกลมกกลูกนอนป้อนข้าวนม แม่สุขสม คมอาว น บัดนี้เจ้านาคชินจังก็ออกได้แล้วแม่ใหญ่เอ้ยบัดนี้ เบิ่งเด้อบัดนี้แม่เล่าสิเอาอย่างเลี้ยงลูกเออย้อนว่าความยากเนาะอีแม่เนาะเพิ่นว่าความจนนี่มันหนักมันยากหลายพริกอยู่เฮียนเหนียเกียอยู่เฮียนไตหัวคิงไข่อยู่เฮียนเพิ่นบัดบ่ได้เขาแล้วเกียสิจำหากบ่มีมาเบิ่งเด้อแม่เล่าเสียวเฮียงเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าจังสิใหญ่ บทอวยพรอุ้มนอนเปล อูละเฮแม่ขับกล่อมเหลือบลิ้นไหล ไม่ให้ตอมแม่ถนอมกล่อมลูกมา นอนบนเบาะ เกาะนมแม่ ร้องอูแม่ แม่ทลา ร้องอูแม่ แม่ลืมตาทุกเวลาหลับไม่ลง ลูกป่วยไข้ ใจแทบขาดบทยากหวาดให้คิ้วโก่งแม่รักลูกทุกชั่วโมงรักมั่นคงไม่เสื่อมคลายเลี้ยงลูกตน จนเติบโต เหนื่อยอักโข ไม่มีเงื่อนไข แม่ทุกคนพ้นมาได้ความรักใคร ลูกทุกคน พ่อแม่กับพ่อ จะขอพึ่งลูกนางอึ้งไม่ยอมเอ่ยลูกไม่เลี้ยวแล แม่บังเลยลูกไม่เคยนึกถึงคุณ ลูกอย่าคิด ผิดเช่นเขา แม่เลี้ยงเรา มาแต่รุ่นแม่ไม่บ่น หวังผลบุญ ช่วยแทนคุณ แม่สักครั้ง บัดนี้แม่กับอีพ่อเราก็เลี้ยงลูกใหญ่แล้วเราบอกว่าล่ะเอ้ยตอบคุณแท่นคุณพ่อกับแม่ในเด้อว่าสั่นเราว่าเราอยากได้หยังล่ะพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อกับแม่กับตากับยายก็เลยว่าบวชให้แม่ ตั้งใจมัน คงสุขสันต์ผ่านความเศร้า แม่สบายใจไม่เบา ยามเมื่อเจ้า ผมจีวรถึงยามตายพอไม่วิตก ถึง พ้นนรก หนทางร้อนแม่อาศัย ชายจีวรช่วยพันผ่อน แม่ก็พอ ลูกบวชแล้วสึกเมื่อไร แม่รักใคร แม่จะไปขอ สึกวันไหน ไม่ต้องรอ แม่กับพ่อภาคภูมิใจ นอนเสียเถิด นอน นอนสาธุ กันลูกหลาน นะละจังว่านอนสาธุ กันลูกหลาบุตรตา แม่สิกอมแม่สิกอมสิถนอมกอมเจ้าเอาเข้าดอกใส่เผา นะเพื่อนว่าคุณพ่อแม่นี่ละเกิงเจ้าผู้อาเด้อคำเอ้ยหาแนวสาแนวเสียงแนวเตียงบ่มีไร นะแม่นสิเอาเป็นฟ้าเป็นกระดาษมาห้องเขียนคำน้อยเอาผู้เขาเป็นปากกาขีดเขียนบ่มีไร นะละเอานาทีอันลา สมุด กว้างใหญ่ มาเป็นมือแต้มใบพระคุณเจ้ากะบ่พอ นะคุณพ่อแม่ไรกะนอคุณพ่อก็คือกันนะอาลันตังสงไข่นะบ่ไหวพระคุณทาน